คนเกิดวันอาทิตย์ มีพลังที่ทำให้มีความมุ่งมั่นแรงกล้าในสิ่งที่ต้องการ มีความร้อนแรงอยู่ในตัวเอง มีความทะเยอทะยานสูง เมื่อวัยเด็กมักไม่ค่อยอบอุ่น หรือสุขสบายมากนัก แต่เมื่อเติบโตมาแล้วจะดีขึ้น จะมีฐานะดี และช่วงที่มีทรัพย์สินเงินทอง ธุรกิจก็ต้องรู้จักเก็บรักษาไว้ให้ดี เพราะมีสิทธิ์จะหมดเงินหมดทอง สูญเสียทรัพย์สินได้ เพราะคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนใจกว้างมาก ประเภทใจนักเลง ใจถึง คือชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่ด้อยกว่าตัวเอง ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนรอบข้าง โดยเฉพาะเพื่อนพ้อง เป็นคนที่รักเพื่อนมาก ซื่อสัตย์ จริงใจถึงไหนถึงกัน ให้ได้ให้ แต่ไม่ค่อยได้รับความจริงใจกลับมา เพราะทำดีกับใครก็ไม่รับความซาบซึ้ง เห็นค่าบุญคุณนั้นๆ เป็นดวงคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น อุปนิสัย เป็นคนพูดจาดี ไม่พูดหวานมากนัก แต่พูดจาเป็นหลักเป็นฐาน น่าเชื่อถือ น่าไว้วางใจ ดูเป็นผู้ใหญ่ และผู้หลักผู้ใหญ่มักจึงจะเอ็นดู ให้ความสนับสนุนอย่างดีเสมอ นิสัยสุภาพอ่อนโยน และไม่มีลักษณะก้าวร้าว เพราะความจริงใจแล้วใจอ่อน จึงมักรักคนง่าย หลงคนง่าย เวลารักใครแล้วทุ่มเทสุดจิตสุดใจ แต่ก็เจ้าชู้ไม่เบาเหมือนกัน เป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ก็โกรธง่ายหายไว คิดแล้วก็อยากทำเลย ตัดสินใจเร็ว คิดเร็วทำเร็ว ขาดความละเอียดละอ่อน และมักขาดความรอบคอบ ชะตาชีวิตจะรุ่งเรือง ได้งานแบบรับอาสาจัดการให้คนอื่น เพราะพูดจาคล่องแคล่วฉะฉาน น่าเชื่อถือดี บริหารปกครองดี หนักแน่น จิตใจก็ชอบพบปะผู้คน ชอบเดินทางท่องเที่ยวผจญภัยอยู่แล้ว ให้ระวังความใจร้อนชั่ววูบ จะนำเรื่องขัดแย้งบาดหมางมาให้ถึงขั้นมีคดีความ ระวังความหูเบาของตัวเองด้วย เพราะเชื่อคนง่ายหลงคารมคน ประจบสอพออยู่บ่อยครั้ง และเรื่องหน้าใหญ่ใจโตของตัวเอง จะทำให้กระเป๋าแห้ง และทำให้คนหมั่นไส้ได้มาก สร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวเสมอ แต่โดยทั่วไปก็เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถดีคนหนึ่ง ด้านดีของคนเกิดวันอาทิตย์ การมียศศักดิ์ มีเกียรติ เป็นผู้นำ มีอำนาจ ใจกว้าง รับผิดชอบสูง คิดและทำเพื่อความก้าวหน้า วิ่งเต้น เชื่อมั่นตนเอง การบริการจัดการดี ด้านเสีย ใจร้อน ถือตัว หลงตัวเอง ไม่ค่อยฟังใคร เผด็จการ ยกตนข่มท่าน ทะเยอทะยาน ฟุ่มเฟือย การงานที่เหมาะสมสำหรับคนวันอาทิตย์ เกี่ยวกับงานบริการจัดการ เจ้าของกิจการ หัวหน้างาน เกี่ยวกับของร้อนแรง เที่ยงตรง ชัดเจน งานเร่งรีบ เร่งด่วนแข่งกับเวลา งานเกี่ยวกับเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ ข้าราชการ งานที่มียศศักดิ์ ช่างไฟฟ้า หรือเกี่ยวกับไฟของร้อน เครื่องใช้ไฟฟ้าพลังงาน ก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ โชคดีมีชัย ประสบความสำเร็จ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ